พรรคร่วมรัฐบาลครับก็ได้มีการคว่ำร่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับของพรรคก้าวไกล ด้วยมติ สองร้อยห้าสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ในวาระแรกก็คือเกลไปเลยตั้งแต่วาระที่หนึ่ง คือร่างนี้นะครับหลักๆแล้วอ่ะก็มีเนื้อหาที่นำเสนอนั่นก็คือการปรับค่าแรงขั้นต่ำทุกปีตามตัวเลขชี้วัดทางเศรษฐกิจนั่นก็คือปรับค่าแรงตาม จี ดี พี กันนะครับปรับทุกปี โดยทำงานเนี่ยไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับแล้วก็มีการเพิ่มวันหยุดพักผ่อนประจำปีเป็น สิบ วันต่อปีสะสมได้นะครับของเดิมเนี่ยสะสมไม่ได้ไง แล้วก็มีการขยายการคุ้มครองลูกจ้างที่ทำงานบนแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ตามนี้นะเธอแต่เมื่อคืนเนี่ยเขาก็มีมติกันมาแล้วล่ะว่าเขาจะคว่ำร่างของทางพรรคก้าวไกลแต่ประเด็นคือมันก็มีหลากหลายประเด็นเนาะที่น่าที่จะเอาเข้าไปเป็นส่วนในการหารือเหมือนกับว่าอ่ะรับไปก่อนแล้วก็ตั้งกรรมาธิการมาศึกษานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ